เซนครับ Official
โอเคต้องขอกราบสวัสดีกันดูทุกคนด้วยผมคัสโซเองนะครับอยู่กับผมคัสโซนะครับแล้วผมคัสโซแล้วผมคัสโซแล้วผมก็คัสโซหัวโล้นนะผมสวัสดีครับผม
แล้วกูเหรอพี่กูกับออมเหรอพี่
เออ เออ
อ๋อวันนี้อยู่กับเฟนครับคุงกับเสื้อขาวคุงนะครับ
เป็นครับคุงไอ้
ครับเดี๋ยวก็อยู่กับเสื้อน้ำเงินคุงนะครับ
นะเดี๋ยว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 คือ
ครับ
ฮะ
ผมชวนออมอัดคนเดียวแล้วพี่มาทำไมเนี่ย
ก็เมียกูห่วงอะมึงนิสัยไม่ดีมึงชอบตามผู้หญิงไปทั่วมึงมันเหี้ยไงเข้าใจปะ
ไม่ใช่เรามาถ่ายคลิปกันเฉยๆไง
ใจเย็นพี่ใจเย็น ใจเย็นครับพี่หัวโล้น
<laughs> พี่หัวโล้น
พี่หัวโล้นใจเย็นครับพี่หัวโล้น
นะ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมชวนออมเนี่ยมาอาชีวิตรอดแต่พี่มาอยู่แล้วก็เป็นพี่ชายที่แสนดีแล้วกันนะทุกคนไปตัดไม้กันทุกคน
เออ โอเค อืมเอาชีวิตรอดที่ดีเนี่ยต้องเริ่มจากการตัดไม้อะนะ
ไม่เอาชีวิตที่ดีเริ่มมันเริ่มจากการขุด netherite ก่อน
เนี่ย
ก็เชียร์แล้วพี่
มึงเอาจากท้ายมาหัวพี่
ถ้ามันเสียเริ่ม
จากไทยมาหัวคืออะไรวะจะบอกว่า
ท้ายเรื่องไง
ไม่รู้อะ
อ๋อจะถ่ายเรื่องมาหัวเรื่องอ๋อ
ชื้อเออตีตีตีอ่า ตีก็งั้นก็ทุกคนก็อย่าลืมไปฟังเพลงใหม่พี่ดีนะ
เออ พี่ครับของไม่ได้อ่ะ
อ้าวพี่หนูทุบ
เดี๋ยว
เอา
ไม้ไม่ได้อ่ะ
เอา
เอามึงเป็นอะไรนะ
เอา
เอาเอาพี่วินค้างเอาไอ
เอา หนูเห็นพี่ทีกับพี่วินยืนนิ่งๆอ้าว
เอาหมูค้างเอา
เอา
อ้าวอะไร
มาเลย
เอา
เนี่ย
เรียกว่ารุ่นมาเลยอ่ะ
เฮ้ยใครเปิดเซิร์ฟเนี่ย
เออ
ไอที
คือ พี่พี่เปิดเองอ่ะเชี่ยแล้วเอาไงอะพี่
อ้าว เอาไงนะพี่
ไอทีมึงซื้อเท่าไหร่อันเนี้ย
โอ้โหผมเจอในเฟซอะพี่ 30 บาทต่อวันอะ
เออ
ที่มึงซื้อทำไมวะไอ้เหี้ยมึงไม่ stupid ว่ะห่าไอ้เฟ
ทำไมอะพี่
เอา
นครับคุณนี่มึงไม่เคยดูช่องคอนโซลแล้วไงเขาโปรโมทอยู่ในเอ็กวง XVER เนี่ยไอ้เหี้ยของก็ดีราคาก็ถูกไอ้สัตว์
เท่าไหร่อะพี่
ลงต้นแค่20 บาทเองไอ้เหี้ย
พี่20 บาทเองเหรอ
เฮ้ยจริงปะ ไหนไหนสอนเปิดหน่อย
อย่างแรกก็ต้องเข้า Google ไปแล้วพิมพ์คำว่า xworld.com เฮ้ย
โจทย์อันแรกเลยอันแรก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 
จริงเหรอ อ๋ออันแรกทำไมกูมีประวัติวะ
เคยใช้หรือเปล่าคือ
อืมนั่นน่ะสิไง
กด sign up sign in ถ้าเกิดใช้ครั้งแรกต้องกด sign up ถ้าเกิดใช้ครั้งแรกถ้าเกิดใช้ครั้งที่สองกด
อ๋อ
sign in
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามากรอกข้อมูลก่อนละกัน
พวกกูก็เข้าไปใส่อุตส่าห์เย่เย่เย่
โอเคแล้วก็สมัครเลยโอเคแล้วไงต่อ
ยังไม่ถือจ้า
ส่งรหัสยืนยันนี่ไงเด้งแล้วเด้งเร็วมาก
เร็วมากๆเลยเหรอ
ใช่เมื่อกี้หนูเพิ่งกดขอรหัสไปเมื่อกี้เองแล้วเด้ง
เฮ้ยแสดงว่าพี่ใช้เวลาแบบไม่ถึง2 นาทีพี่ก็เปิดเซิร์ฟไปแล้วนั่นดิ
เราก็กดเติมเงิน
กดเติมเงิน
เราก็กรอกเลข wallet ไปแล้วเราก็เติมเงินเลย
อันนี้คือขั้นต่ำเท่าไหร่อ่ะพี่วิน
ได้
20 บาท
เอ้ยจริงเหรอ
แล้วสูงสุดล่ะ
100,000 บาท
100,000เลยเหรอ
หนูสามว่าแต่พี่มันดูหนูสามารถดูราคาเซิร์ฟได้ก่อนปะ
ดูได้กดที่เซิร์ฟเวอร์
กดที่เซิร์ฟเวอร์เหรอ
สร้างเซิร์ฟเวอร์
กดสร้างเซิร์ฟเวอร์
เราก็สามารถดูราคาแพ็กเกจเลยว่าเราจะ
โอ้
โอ้โห
ไหนลองดูวันละสิเฮ้ยอันเนี้ยวันละ12 บาทเอง
เชี่ยพี่เสียไปตั้ง30 บาทอะออมโอ้โห
อันนี้ 16 บาทโหถูกกว่าพี่ตั้งเยอะ
โหถ้าพี่แบบนี้พี่ไม่โง่ไปซื้อของคนนั้นหรอกเฮ้ย
เออโอ้
โอเค งั้นเดี๋ยวพี่ขอไปสมัครของ
พี่แม่ง
XVER ก่อนแล้วกันเดี๋ยวไปเจอในเซิร์ฟอีกทีแป๊บนึงนะ
ได้เลยพี่ เอ้ยมาแล้ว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 โอ้
เอ้ยโหย ไหนคัสโซไปไหนเนี่ยเป็นไงบ้างเนี่ย
เออคาโซโอะได้ข่าวเข้ามาคนแรกเลยไม่ใช่เหรอ
อยู่ในโลกที่ไม่มีเธอ
มันอยู่ไหนวะพี่
มีดิเนี่ยอยู่กันสองคนเนี่ยไม่มีที่ไหนล่ะ
เออ
อยู่ไหนเนี่ย
ฉันอยู่ในโลกที่ไม่มี
เอ้ยพี่วินช่วยด้วยพี่ทีทำอะไรหนูไม่รู้
อ่ะ
พี่วิน
โอ้
ไปเลยไปแล้ว
เอา
<laughs>
เป็นไงบ้างออม
โอ้พี่ลื่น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 มากโหลื่นหูแตกเลยพี่
คือ เซิร์ฟแค่15 บาทเองนะพี่เติมเมื่อกี้
15 บาทคือดีมากเลยอ่ะโหลื่นอ่ะ
โอ้โห โอ้โห ลื่นปืนสะโบบ้า
โหสุดยอด
ตอนนี้เห็นน้องน้องน้องงวนแบบมันเรียกน้องงวนพี่กินแล้วตอนเนี้ยไอ้เหี้ยชัดแจ๋วอะแบบเน็ต
อันนั้นเกินไปพี่เกินไปเกินไป
เซิร์ฟดีเกินอ๋อไม่ใช่เหรอ
เออแล้วพี่เราจะมืดแล้วอ่ะเอางี้หรือเปล่าเนี่ยไหนๆคลิปมันก็สั้นแล้วงั้นเนี่ยเราเล่นไปด้วยเลยหน่อยนึงใครตาย
โอ้โห
อ่ะ
ก่อนแพ้
ขาตายก่อนแพ้ใช่ไหมจัด
เอ้า
ใช่ใครตายก่อนแพ้
ไป อ้าเออ
เมื่อกี้ที่ตายแล้ว
ไม่นับไม่นับไม่นับเอานับตั้งแต่ตอนนี้นับตอนนี้นับตอนนี้
ไม่นับไม่นับ
ใครตายก่อนแพ้นะ
ขุดไม้ก่อนละกัน
มาขุดตัดไม้แล้วเรียบร้อยขุดหินแป๊บนึง
ได้ใครตายก่อนแพ้ใช่ไหมได้ได้
อย่าทับคิว
อ่าทับคิวกูตบอ่ะ
อย่าทับคิว
เซิร์ฟกูนะเซิร์ฟกูนะคิดดีๆนะ
ใครมันทำเรื่องขี้โกงกันวะถามจริง
ผมแบนออกนะพี่ผมแบนออกเซิร์ฟนะเซิร์ฟผม
พี่วินไง
เอออ่ะ
นี่ผมกดสอง ผมเกิดแบบไม่ถึงหนึ่งวิอ่ะพี่ออกแน่เพราะว่าเซิร์ฟมันดีมากผมบอก
เออ
ยังไงกู
แค่นี้แหละ
ใช่ไหม
ก็ไม่ตายยังไงกูไม่ตายกูบอกเลย
อ่ะว่า game mode แน่เลย
ไม่
มา โอเคมาเราใครตายก่อนแพ้นะ
ได้ได้คาตายก่อนแพ้ใช่ไหมโอ้โหแลกของไม่ถึงสองไม่ถึงวิอ่ะเออไม่ถึงวิจริงๆอ่ะดูทุกคนดูฟึบขึ้นมาแล้วอ่ะ
ฮะไปแลกของที่ไหนวะ
แลกของเนี่ยครับของขอโทษ
อ๋อครับของ
ขอโทษครับ
งงเลยไปแลกของที่ไหนวะ
โอ้โห ไม่เคยเจอเครื่องเซิร์ฟที่ไหนลื่นขนาดเนี้ยจริง
พี่วินทำอะไรอ่ะ จริง พี่วินทำอะไรพี่วิน
ทำใจให้รักเธอ
ๆอ้ายเคนเน่มอเตอร์
เขินเลย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないで。
โอ้โหมันมีคำโอ้โหแกสร้าง scoreboard ข้างๆแล้วทุกคน
แกทำเอ้ยโอ้โห มา เอ้ยอันนี้ปรับโหมดอะไรวะเนี่ยโอ้โห hard ซะด้วย
ฮาร์ดฮาร์ดฮาร์ด ฮาร์ดฮาร์ด
มันกายกูตายเลยใช่ไหมพี่
พี่ทีปรับโหมด hard ทำไมเนี่ย
เดี๋ยวพี่ให้โอพีพี่วินไปดิ
อ้าว
กูบอกเลย
กูชี้ผง กูชี้ผงให้กระรอกไว้นะวะ
กูยังไงกูก็ไม่ตายพูดเลย
เพราะว่า
ว้ายซอมบี้
เอ้ยออมคิดว่าใครจะตายคนแรกอะ
ฮะ ต้องไม่ใช่หนูแน่ๆเลยพี่
<laughs> ไม่ใช่พี่แน่นอนอะเพราะว่า
เออ
พี่คนเปิดเซิร์ฟเครื่องมันลื่นขนาดนี้นะมันอยู่ที่ฝีมือแล้วใครตายก็กากอะ
ไม่ใช่กูด้วย
จริง
เอาเรียบร้อยได้
เมื่อกี้พี่พูดว่าอะไรนะพี่วิน
ตายก็กากอะตายก็กากอะตายก็กากอะ
ไม่ใช่กูด้วยไม่ใช่กูด้วยไม่ใช่กูด้วย
โอเคครับสำหรับใครที่สนใจเครื่องเซิร์ฟดีๆราคาถูกแบบนี้นะครับสามารถไปตามกันได้ที่ xworld.com นะครับเป็นเครื่องเซิร์ฟดีมีคุณภาพนะครับและที่สำคัญราคาถูกมากๆทุกคนสำหรับวันนี้ผมไปแล้วผมบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้ว
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないで。